กระเป๋ายิงชุบ
เป่ายิงจุบ
มาทำครับ
เราสองคน ยิงชุบ
จุบอะไรมันออกดิทำไม
ยิงชุบ
จุบ
เว้
พี่แพ้พี่ต้องดูน้องไป
ย กูจะ
รอ
ไปกินน้ำกัน
ไปไหนน้ำอ่ะ
น้ำอยู่ไหน
ไม่รู้ พ่อเอากระติกน้ำมาหนูจะกินน้ำโค้ก
โต๊ะโต๊ะ
เรากินด้วย
มีน้ำโค้กไหม
บอกไปเอามา ใครซื้อมา
น้ำส้มไง
ไม่ได้ซื้อมา
น้ำส้มพ่อ
น้ำส้มอยู่ไหนไม่มีกระติกไม่ได้เอามา พอไม่ได้เอาน้ำมาต้องกลับไปนู่น
หิวน้ำ
กลับไปกินน้ำอยู่บ้าน
ให้เรากินด้วย
รอก่อน
ช่วยกูด้วยกูแดกเลย
ประตูไหล ลงมาลงมา
ให้กูกินด้วย
ได้น้ำละ
น้ำธรรมดา
เฮ้ยกูปิดอันนี้ก่อน
ปิดปิดปิดนี่ถึกแล้ว
ปิดอันนี้โอ้ยโง่
มาต้ากูกินด้วย กูกินด้วย
เอาถุงไปใส่ที่แม่
หมูปั๊บ
ดูลูกอยู่
มากิน
มากูกินด้วยนะ
ตาไปดูน้องไหม
ดูปั๊บดูน้องเขาแพ้พอยิงฉุบใครแพ้ดูน้อง
ไปดูน้อง ดูน้องอย่าให้น้องตก
เฮ้ยเอามา
ขึ้นไปขึ้นไปจะปิดแล้ว
เอามา พ่อพาหนูขึ้นหน่อยหนูไม่มีทาง
ช้าไม่เร็ว
ปิดแล้วจะปิดแล้ว
ขึ้น
ช้าไม่ไปช้ามานี่ช้ามานี่
รถแข่งป่ะ
ช้อนช้อนช้อน
ช้อนช้อน
ตา
ไปดูน้องอย่าให้น้องตก ฮะ พาเด็กน้อยไปซื้อน้ำกินได้ป่ะเลี้ยงน้ำ
เฮ้ยซื้อน้ำกิน ปั๊บ
แต่หนูจะซื้อไอติมกิน
ไข่อะไร
ไข่
หนูจะซื้อไอติมกิน
ได้ไม่ปวดแขน
เราจะซื้อโออิชิติน
หนูจะ
เราจะซื้อ
เหลือ3 โล
ซื้อไอติมกิน หนูจะซื้อไอติม
ไอติมผมจะซื้อโออิชิ
หนูจะซื้อไอติม
อย่าให้น้องตกรถนะ
ปูปั๊บอยากซื้ออะไร
ทุกคนห้ามให้น้องตกรถพร้อมภารกิจไหม
ปูปั๊บ
ในบอกก็จะเดินกลับไง
ไม่เป็นไร ไม่ได้กลับเร็ว แม่พี่น่าจะมาแล้วมั้งไม่รู้
เฮ้ยแมงเกียอะไร เฮ้ย จับออก ตรงมัน
ขามมาขาม
อยู่ข้างล่าง
ตา
ช้าช้า อย่าให้น้องเล่นมะขาม
โอเค ให้น้องเล่นมะขาม
ช้า สามแก้มลูกอย่าไป
ว่าบอกเลยเกือบเข้าปากมัน
จูบได้
ไอ้บัก หมาอ้วน
จูบได้อยู่นะ
เอา
อย่าจะโดนน้องโดนน้อง
จูบได้
จะโดนน้อง
เองเป็นเอง
อาดา อาดา อาดา
เฮ้ยได้กลิ่นแมงอะไรไหม
ก็แมงที่พี่ฆ่าไปเมื่อกี้ไงแต่มันไม่ตาย
จ่ายตังค์ไหม
ไม่ขี้แตก
จะสิไปแล้ว
ใส่เสื้อ
ไม่ใช่กินเยี่ยวน้องเหรอ อย่าบอกนะกินเยี่ยวน้อง
ใช่แน่นอน
ใช่เลย
ไหน อยากด่าขนาดนั้น
กินเยี่ยวน้องแน่ๆ
ใช่แน่นอน
ทำไมมันเหมือนมีแมงอะไรเยี่ยว แมงอันที่พี่ปุ๊บปั๊บจับอ่ะ
ไม่มันมีเจ้าอะไรขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่มันกินเยี่ยวนี้พี่รู้จักชื่ออยู่
เยี่ยวอะไร
เยี่ยวอะไร
เอาไปวัดไม่ชีควันบอก
อะไรวะ
วัด
โอ้
แมง
อสมตา
ยเยี่ยว
แคงเยี่ยวแมงแคง
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ไม่ใช่หนูเป็นแมงแคงเหรอ
โอ้
สมตา
โอ้ยโอ้ยเยี่ยว
เป็นงั้นเป็นแมงแคงตอนกลางคืน
วัดแม่ชีขวัญ
เยี่ยวเยี่ยวเหนียวไม่คูเหนียวไม่คูเยี่ยว
ตาสมนัสสมตา
เฮ้ยเฮ้ยตกรถแล้ว
แล้วจะลงไปทำไม
อย่าไม่ ช้าช้าไม่เอาช้า
เอ็งอย่าลงไป
ช้ามานี่ช้า
เอ็งอย่าลง
มานี่มานี่มานี่ช้าช้าช้า
เอ็งอย่าเอาแมง
พี่ขอร้อง พี่ขอร้องมานี่ก่อน
เอ็งอย่าลงเดี๋ยวน้องลงตามเห็นไหมมันอยากรู้ไหมตุ๊
ไม่ลงไม่ลง
รู้ไหมพี่วูปั๊บ พี่ งงแงแล้วงงแงแล้ว
อย่าตกตายด้วยมึงอ่ะ
ไม่ลงไม่ลง
อย่า
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงจ้ะ
ไม่ลง ไม่ลง น้องอ่อนอวยแล้วน้องอ่อนอวยอ่ะน้องอ่อน
น้องอยากลง
รู้ไหมอุ่นอวยคืออะไรเออไม่ใช่อ่อนอวยคืออะไร
อะไร
รำคาญ ออกไป
มาตีขากูเนี่ย
นั่น อย่าตีน้องนะมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าแก้แผลกู
โอนอวย
จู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 
อะไรคือโอนอวย
พี่ปั๊บ
เฮ้ยล้มล้มล้มเลย
อ่อนอวย
เลยล้ม
พ่อ
จะจับน้อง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 คนหัวแล้วน้องคนหัวแล้ว
เมื่อ
โอ้ย
จะลงมาอย่าง
เอาช้อนตีหัวมันเลย ช้อนตีหัวมัน เนี่ยทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย
15
15
ปุ้งตีตีตัวเองตีมัน
ตีดาก
ตีบอลมัน
ใครจะกินน้ำก็กิน
ไม่กิน
กินน้ำเปล่า
ช้อนเดียว
อีกสักหน่อยแล้วก็ได้กินโอชิแล้วกับไอติม
อึดจัก อึดจัก
ใครจะกินไอติมยกมือ
อ๋อแมลงมุมพี่ขอเยอะแมลงมุมพี่ขอ
ไหน ตายหามึงอะ
ตายแล้วตายแล้ว
จะไปถ่ายทอด
สิ่งแง่แก
ตามของมันมาเนาะ
อันไหนไม่งง
แมงมุมสิ เนี่ยพี่เข้าตายแล้ว
กูว่า
มันเส้นแหแกแล้ว
เหมือนเห็บเลย
ดูแมลงมุม อย่าพาน้องลงเฮ้ย พาน้องเล่นข้างบนใต้รองเท้าหลุด
มด ฮะ
เท้าขาดไม่ใช่รองเท้าหลุดอีก
มันขาดอยู่แล้วดูดิ
ขาดก็เลยเนี่ยมันขาดพอดีแล้ว
ตรงนี้ก็เกือบหลุดแต่พ่อจะเอาอันนี้มาใส่
น็อต
มึงอย่าเล่นรองเท้ากู
มันตำปูเลย มันตำปูเลยอ่ะ
ฮะ จูเฉาเฉาเฉาพุ่นเฉา
กูจะอ้วก
รู้ไหมว่าตรงนี้ต้าเคยโดนเสี้ยนปัก
ดังดังดัง
ตรงนี้ต้าเคยโดนเสี้ยนปัก รู้ไหมใครเอาออกให้ พี่ตา
เซียน
เสี้ยน
เสียนต่ำ
พี่เคยโดนตรงนี้
แต่ต้าเคยโดน
เสียนต่ำ
เซียนโคตรใหญ่อะ
เสียนต่ำ
แต่ต้าประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ยาว
อันนี้เสียนอันนี้เสียน
ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ ประมาณ
ของพี่เท่าประมาณเท่านี้ ของกูประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้
ถ้าประมาณเท่านี้ ถ้าประมาณเท่านี้
ของพี่จะมันนะ
ของกูมานี่เลย
ดูดิ เท่านี้ เท่านี้ดู
ของเรานี่
เท่านี้แล้วมันปักมือเขาตา
อันนี้ ปูปั๊บ
ฮ่าฮ่า
อันนี้ของเราจะจับต้นอันนั้นใช่ไหมดูดิ ต้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันคือต้นอะไรวะ
ฮ่าฮ่า
ต้นมังกรแหละกูว่าจะเอามังกรแต่เผลอไปจับอันนั้นมันอ่ะโอ้โหแม่ง
ฮ่า
แล้ว
ฮ่าฮ่า
ตอนจำได้ไหมที่เราเล่นฟองกันแล้วมันบาดมือกูตรงเนี้ย
ฮ่า
แล้วเราบอก
ฮ่า
จำได้ไหม
เงียบเงียบเลย